สามนาที สำหรับมือใหม่ที่ต้องการใส่ ข้อความหรือเนื้อหาลงในภาพนิ่ง แบบง่ายๆนะคะ โดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว เปิด Pixel Lab มานะคะ อ้าว เราจะเห็น เอ่อ เป็น ตัว กรอบสี่เหลี่ยมที่เขียนว่า New Text นะคะ ให้ทุกคนจิ้มไปแล้วก็ลบ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเหลือ ที่เป็นพื้น background อย่างนี้ เราไปที่ตัวกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็เลือก Parent ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆ ไปเอาภาพมา อ่า ไปที่กดบวกด้านบน From Gallery นะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็ดูว่าเราอยากจะใช้ภาพไหนนะคะ ที่เราจะมาใส่ข้อความ อ่ะ อย่างนินถ้านิน อ่า เลือกภาพนี้นะคะ แล้วก็มาคลิกเครื่องหมายถูก หลังจากเราได้แล้วเราก็ดึงขยาย นะคะ ที่มุมล่างเห็นไหมคะ ที่มันเป็นตัวฟ้านี้เราก็ขยายนะคะ เมื่อเราได้ภาพแล้ว คราวนี้วิธีเอาข้อความเข้ามา บวกนะคะ แล้วก็ ที่ text อ่ะ มาแล้วก็สามารถ ใส่ข้อความลงไปได้เลยนะคะ โดยที่มาที่สัญลักษณ์ตัว A นี้จิ้มเข้าไปตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่า new text เราก็ลบ เราอยากใส่ข้อความอะไรลงไปแล้วก็ใส่นะคะ กดไข่ปลานะคะ แล้วก็ export อ่า โอเค กด save to gallery นะคะ รอแป๊บหนึ่ง นี่ อ่า โอเคนะคะ เราก็จะได้มาแล้ว คราวนี้ภาพอันนี้เราก็สามารถที่จะ เอาไปใช้ได้เลยนะคะ
สามนาที สำหรับมือใหม่ที่ต้องการใส่ ข้อความหรือเนื้อหาลงในภาพนิ่ง แบบง่ายๆนะคะ โดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว